สิบนาทีหลอน
ผีลุงชัย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว คือขอไม่ระบุจังหวัดที่เกิดเหตุนะครับ เมื่อตอนยังเป็นเด็ก ช่วงปิดเทอม เราว่างมาก พ่อจึงบอกให้เราไปอยู่กับย่าสักสองถึงสามอาทิตย์ เราก็เหงาเหงา และเราก็มีเพื่อนในวัยเด็กแถวแถวบ้านย่าด้วย เลยตัดสินใจว่าจะไปอยู่บ้านย่าสักพัก พอถึงเวลาพ่อก็ขับรถพาเราไปบ้านย่า ซึ่งบ้านย่าเราไกลมาก เรียกว่าบ้านนอกเลยก็ว่าได้ พอถึงบ้านย่าแล้ว พ่อก็ส่งเรา ช่วยเรายกของเสร็จแล้วก็กลับ ช่วงประมาณหกโมงเย็น เพื่อนที่สนิทกันรู้ว่าเรามา เขาเลยชวนเราไปเที่ยวงานขึ้นบ้านใหม่ที่หน้าปากทาง เราก็ไปเที่ยวตามประสาเด็ก แล้วถึงช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม ย่าก็มาตามเรากลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นเรากำลังสนุกอยู่เลย ยังไม่อยากกลับ ทำให้ย่าโมโห ดึงมือเรากลับทันที แล้วพูดว่า อย่าออกมาเที่ยวดึกดื่นอย่างนี้อีกนะ มันอันตราย ในขณะที่เดินกลับบ้าน ซึ่งบ้านย่าไม่ไกลจากปากซอยมากนัก เราเห็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่ศาลาไม้ข้างทาง เราเลยถามย่าว่าใคร ทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนั้นมืดๆคนเดียว ย่าไม่พูดอะไร รีบดึงมือเรา แล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งมาจนถึงบ้าน เหตุการณ์ทุกอย่างปกติ จนอีกสามวันต่อมา ตอนนั้นเรานั่งดูหนังผีเรื่องจันเอ๋ยจันเจ้า เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ หนังใกล้จบ ในขณะที่เรานั่งดูหนังอยู่ก็มีเสียงหมาเห่ากันขรม ซึ่งเราก็ไม่เอะใจอะไร เพราะแถวบ้านนอก เขาจะเลี้ยงหมาเยอะอยู่แล้ว แต่แล้วจู่ๆ ย่าเราที่อยู่ในห้องครัวก็รีบวิ่งมาปิดและล็อกประตูกับหน้าต่างทุกบาน ซึ่งเราก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ถามอะไรก็ดูหนังต่อ เสียงหมาเห่าหอนดังมาจนถึงหน้าบ้าน ย่าก็ปิดไฟทุกดวงและปิดโทรทัศน์ทันที ซึ่งตอนนั้นเราตกใจมาก แต่ยังพอมีแสงไฟจากห้องน้ำที่ปู่เรากำลังอาบน้ำอยู่ส่องมานิดหน่อย เราเห็นย่ากำลังซุ่มดูอยู่ตรงช่องเล็กๆของประตูหน้าบ้าน พร้อมกับสีหน้าที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เราเลยถามย่าว่าเกิดอะไรขึ้น ย่าก็บอกว่า รีบไปเรียกปู่เร็ว บอกว่ามันมาหน้าบ้านแล้ว เราก็รีบวิ่งไปหน้าห้องน้ำแล้วเคาะประตูเรียกปู่ แล้วพูดตามที่ย่าบอก ปู่รีบออกมาจากห้องน้ำโดยสีหน้าตื่นตระหนก โดยความที่เป็นเด็กเราก็ไม่กล้าถามอะไร เพราะกลัวจะโดนเอ็ด สักพักเสียงหมาเห่าก็ผ่านหน้าบ้านเราไปทางบ้านป้าซึ่งอยู่ข้างๆกัน ป้าแกชื่อป้าขาน ปู่กับย่ารีบดึงแขนเราไปที่ห้องครัวที่ปิดไฟอยู่ แล้วแอบดูผ่านรูเล็กๆ ซึ่งห้องครัวเราติดกับห้องนั่งเล่นของบ้านป้า สีหน้าของทั้งสองวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดจ้องอยู่นานมากเราเลยตัดสินใจถามว่าเกิดอะไรขึ้นย่าเลยให้เราดูผ่านจากช่องเล็กๆที่ว่านั้น และภาพที่เราเห็นอยู่ไกลๆคือเป็นชายแก่ร่างกายบอบบางร่างนั้นนั่งอยู่บนขอบหน้าต่างเหมือนกำลังกินอะไรอยู่สักอย่างปู่ก็รีบโทรหาป้าที่ตอนนั้นแกอยู่บ้านคนเดียวเพราะสามีแกไปทำงานที่ต่างจังหวัด แต่ป้าน่าจะหลับไปแล้ว เราเห็นชายแก่ร่างนั้นค่อยๆหันหน้ามาหาเรา วินาทีนั้นเราตกใจกลัวมากเลยรีบถอยกรูดออกมา ปู่กับย่าเลยรีบพาเราขึ้นไปนอน แล้วเสียงหมาเห่าก็ค่อยๆเงียบลง เราหลับไปแล้วแต่ช่วงกลางดึกเราก็ต้องสะดุ้งตื่นพอเราพลิกตัวหันกลับมาอีกทางเราเห็นเป็นเงาดำๆกำลังนั่งกินอะไรไม่รู้เรานอนกับปู่ย่าก็จริงแต่ตอนนั้นเราตกใจมากและขยับตัวไม่ได้ทำให้แค่หลับตาปีพยายามตั้งสติแต่พอลืมตาขึ้นมาอีกทีก็ไม่เจออะไรแล้ว เราคิดว่าคงฝันไปแน่ๆเพราะสิ่งที่เราเจอก่อนหน้านี้อาจจะทำให้เราเก็บมาฝันก็เป็นได้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นย่าก็รีบไปเล่าให้ป้าเราฟังป้าตกใจมากแล้วพูดว่าผีลุงชัย แล้วป้าก็รีบไปวัดเราสงสัยเลยถามย่าไปว่าลุงชัยคือใคร ย่าก็เล่าให้ฟังว่าลุงชัยแกเป็นคนขี้เหล้า แกเป็นโรคประสาทชอบมาขอเหล้าที่บ้านคนอื่นกิน เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาลุงชัยตกบ่อน้ำตายเพราะแกเมา แกไม่มีญาติพี่น้องมาจัดงานศพให้ติดต่อใครก็ไม่ได้ชาวบ้านเลยจัดสวดให้คืนเดียวแล้วเผาเลย หลังจากนั้นผีลุงชัยก็เที่ยวไปหลอกหลอนชาวบ้านโดยการเข้าบ้านคนที่แกเคยเข้ามาแล้วตอนยังมีชีวิตอยู่ซึ่งบ้านของเราลุงชัยก็เคยเข้ามาขอเหล้ากินแต่ย่าไม่ให้แล้วไล่ลุงชัยออกไป ย่าบอกว่าลุงแก่ๆที่เราเจอตรงศาลาในคืนนั้นก็คือผีลุงชัยนั่นเอง พอย่าบอกแบบนั้นทำให้เรากลัวมากๆอยากจะกลับบ้านพ่อแต่ย่าบอกว่าไม่ต้องกลัว บ้านเรามีห้องพระย่าสวดมนต์ทำสมาธิทุกคืนจากนั้นมาหมาก็เห่าหอนอยู่ทุกๆคืนแต่ก็ไม่ได้ข่าวว่ามีใครเจอผีลุงชัยอีก แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คืนนั้นเวลาประมาณเกือบสองทุ่ม จู่ๆ ป้าขานแกก็เดินมาหน้าบ้านย่าแล้วแลบลิ้นใส่ตอนนั้นย่ากับเรานั่งดูโทรทัศน์กันอยู่พอเห็นแบบนั้นย่าตกใจมากแกเลยตะโกนด่าป้าไปว่า อีขานมึงอย่าทำแบบนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าป้าเราใจดีมากแกเป็นคนรักเด็กและรักเรามาก เลี้ยงเราตั้งแต่เล็กๆตอนนั้นเราตกใจและงงมากว่าป้าทำอะไร แล้วป้าก็เดินกลับบ้านไป ย่าบอกว่าความเชื่อโบราณถ้ามีใครแลบลิ้นใส่โดยที่เขาไม่รู้ตัว จะเป็นลางว่าเขากำลังจะตายซึ่งเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักแต่พอคืนนั้นเราเข้านอนเสียงนกแสกร้องดังมากอยู่บนหลังคาบ้านป้าขานซึ่งความเชื่อโบราณบอกว่าถ้านกแสกร้องที่บ้านใครบ้านนั้นก็จะมีคนตาย พออีกสองวันต่อมาเราก็ได้ข่าวว่าป้าขานเข้าโรงพยาบาลเพราะป่วยหนัก พอเราไปเยี่ยมไข้ป้าที่โรงพยาบาล เราเห็นป้าเราผอมและโทรมมาก จากปกติแกจะเป็นคนท้วมๆร่าเริง ยิ้มแย้มเล่นกับเด็กๆ แต่คนที่นอนอยู่บนเตียงตอนนี้เป็นคนละคนเลย เวลาประมาณตีห้าของอีกวันย่าก็ปลุกเราตื่นแล้วบอกว่าป้าขานตายแล้ว เราตกใจมาก พวกชาวบ้านก็มารวมตัวกันที่บ้านป้าขาน เราเห็นศพป้าที่นอนอยู่แกผอมมาก แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย หลังจากจัดงานศพและเผาจนเสร็จเรียบร้อย เราก็กลับบ้านพ่อกับแม่ เพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว อีกสามวันถัดมาย่าก็โทรมาหาพ่อแล้วคุยกันนานมาก เราเลยถามพ่อว่าย่าโทรมาทำไม พ่อบอกว่ามีลุงที่ท้ายหมู่บ้านผูกคอตาย อีกเกือบสองเดือนต่อมาย่าก็โทรมาบอกว่าแม่ของพี่บุ๋มผูกคอตาย ชาวบ้านบอกว่าแม่ของพี่บุ๋มอยู่ๆแกก็เป็นโรคประสาท เพราะเห็นพี่บุ๋มเป็นเด็กใจแตก พาผู้ชายมานอนที่บ้าน ตอนนั้นพี่บุ๋มยังอยู่มอต้นอยู่เลย ด่าว่าก็ไม่ฟัง รวมถึงพฤติกรรมต่างๆของพี่บุ๋มที่ก้าวร้าวอีกด้วย แม่เขาเลยเครียดจนเป็นโรคประสาทแล้วผูกคอตาย บนชั้นสองของบ้าน พ่อกับแม่เลยพาเราไปร่วมงานศพของแม่พี่บุ๋มไปกับย่าและปู่ แล้วเราก็กลับบ้านพ่อเรา จนเมื่อผ่านไป สองถึงสาม เดือนหลังจากที่แม่พี่บุ๋มตาย ก็มีป้าที่อยู่หน้าหมู่บ้านตายไปอีกคน แกชื่อว่าป้าพัด แกหลับแล้วหยุดหายใจไปเลย คล้ายๆไหลตาย เราไม่รู้ว่าการที่คนตายจะเกี่ยวกับผีลุงชัยหรือเปล่า แต่คนที่หมู่บ้านก็ไหลตายกันไปอีกหลายคน หลังจากเผาศพป้าพัดแล้ว เราก็อยู่บ้านพ่อกับแม่ยาวเลย เพราะเปิดเทอมพอดี นานๆทีเราถึงจะได้ไปนอนกับปู่กับย่าสักครั้ง แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เรื่องที่เล่าเป็นเรื่องที่เราพบเจอจริงๆ เราไม่รู้สาเหตุการตาย และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่กลับมาอยู่บ้านพ่อกับแม่ ปัจจุบันนี้ หมู่บ้านที่ปู่กับย่าอยู่ก็สงบสุขดีแล้ว มาทราบภายหลังว่า ชาวบ้านติดต่อญาติของลุงชัยได้แล้ว และลูกหลานของลุงชัยก็มาทำบุญให้ และทุบบ้านของลุงชัย ปัจจุบันนี้ทำเป็นโรงสีข้าวแล้ว เรื่องราวของผีลุงชัยก็ค่อยๆเงียบหายไป และหลังจากนั้นมา ข่าวชาวบ้านไหลตายก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ